มามา
คุณ
กดไปอันสุดท้ายนะ
คุณกดไปหน้าสุดท้ายอ่ะรีบไปกดซื้อเดี๋ยวมันมีคนมา
อ่ะรีบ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 เลยรีบเลยรีบเลยฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
คุณคะไปซื้อของ
ครับผมครับผม
คุณ
ฮัลโหลหยุดปะเนี่ยเร็วๆไปซื้อ
ไปซื้อเลยค่ะหน้าสุดท้าย
นะครับ
ไปซื้อ
ไม่
อ๋อ
ไปซื้อ
เอาไม่เอาผมซื้อนะ
มันกดตรงไหนอะครับ
กดลูกศรสองอันอะลูกศรสองอันอะข้างบน
เร็วๆนะเดี๋ยวคนมาซื้อแย่งนะเร็ว
อันสุดท้ายอะอันละบาทอะ
โอเคเรียบร้อยครับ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 
อ่า
อ๋อมันต้องขายแบบนี้เหรอครับ
ใช่ใช่บูปินขายอย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่ใช่มันต้องเพจกันอย่างนี้
อ๋อ โอเคโอเคครับผมครับผมครับ
ใช่
อย่ามาเทรดตอนคนเยอะนะเดี๋ยวโดนแย่งหมดนะ
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ต้องมากอด อะไรอย่างงี้ กอดประตูเนี่ย
กอดก่อน
ไม่กอดเรา